ครับวันนี้ตัดกิ่งไม้ครับพอดีว่าในต้นไม้ต้นนี้มีแมงแคงอยู่นะครับนี่สองหนุ่มนี้ก็เลยมาหานะครับ
จะตัดก่อน ได้
แมงแคงอยู่
แล้วส่วนแบ่งตอนแรกผมได้เยอะแล้วครูนิติถุงเอาไปเบิด
อืม
และที่เหลือก็หาเอง
นี่ไงมันขยับอยู่นี่นี่นี่ถ้ามันขยับไม่ใช่เลยนี่นี่ดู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 นี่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 เป็นยังไงแมงแคงเอามาให้ดูดิ
นี่
นี่
ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆเติบๆมันก็จะตัวบักเอกเลย
นี่ครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับแมงแคงครับแมงแคง
นี่แมงแคงโอ้ย
ไหนเป๊กเอามาโชว์ดิ
เป๊กเอามาโซดิ เดี๋ยว มันพลางตัว แม่ผมน่าจะได้เห็น เดี๋ยวบอกชื่อก่อนซันคือเด็กไซเตอร์ส่วนนี้เด็กไซปลาเล็กเต็กเต็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเขาก็จะใส่ขวดนะครับ
ใส่ขูด
นี่เอาดูขวดหน่อย อันนี้ทำอะไรกินบ้างเป๊ก
ทำแจ่วได้แล้วก็โคกินนะครับ
อ๋อเอาโคกินครับ คั่วใส่แกงหน่อไม้
คั่ว
คั่วแล้วก็แล้วก็ทำแจ่วก็ได้ครับ
โอ้ย
อืม
จับได้แล้ว
มันจะอยู่ต้นที่เป็นใบแบบนี้ครับไม่รู้ต้นอะไรนี่นี่
ใช่
ชื่อต้นอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้นะ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในเดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่เก็บได้เยอะๆนะครับอ่าตอนนี้อันนี้คือ
ผมกำลังหาอยู่กลายเป็นนักพากย์แล้ว
ครับอันนี้คือผลงานที่ทุกคนช่วยกันเก็บนะครับอันนี้ นี่ครับนี่คือตัวแมงแคง น่าจะเสียชีวิตหมดแล้ว นะครับมันก็จะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของแมงแคงเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับดูบรรยากาศตอนเย็นหลังเลิกเรียนครับผม ครับสวัสดีครับ